ผมเตือนคนทุกคนนะฮะที่คิดว่าอยู่ในสหรัฐแล้วถึงเวลาอย่างมากก็ถูกส่งตัวกลับเนี่ยผมย้ำอีกครั้งนะฮะคุณไม่เข้าใจว่าไอ้ immigration ของสหรัฐเนี่ยมันซาดิสขนาดไหน อเมริกามันไม่ใช่ประเทศปกติ อเมริกาเขาถือว่าคนซึ่งไม่ได้เป็นคนที่ถือสัญชาติเนี่ยคือมนุษย์ต่างดาว และเวลาเขาจะส่งกลับเอเลี่ยนเนี่ยต่อให้ไม่ควรเขามีในการที่จะเอาตัวคุณเนี่ยส่งไปประเทศอื่น และที่ผมเห็นทุกครั้งผมยิ่งรู้สึกไอ้ห่ามันแย่จริงๆ แล้วมันเหิมเกริม แต่ศาลก็บล็อกไม่ได้กว่าศาลจะบล็อกส่งไปแล้ว ผมสร้างความตื่นเต้นให้กับบรรดาโรบินฮูดที่อยู่ที่สหรัฐนะครับ คุณไม่ได้เลือกประเทศไทยเพราะคุณไม่ได้กลับมาเมืองไทยฮะเขาไม่ส่งคุณกลับไทยฮะคุณไม่โชคดีขนาดนั้นแหละฮะถ้าคุณอยู่ในสหรัฐแล้วก็วีซ่าหมดแล้วคุณดันไม่กลับ แล้วถ้าเขารวบตัวคุณได้ เจ้าหน้าที่ ไอซ์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ ดี เอช เอส เนี่ยเขาสามารถเอาคุณขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ส่งไปที่เบนิน แองโกลา เอกวาทอเรียลกินี เอสวาตินี ถ้าโชคดีนะ ได้ไปลิเบีย ถ้าโชคดีกว่านั้นได้ไปซูดาน เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะฮะ บรรดาโรบินฮูด ผู้พิพากษาเตือนว่าที่มีคำสั่งของสหรัฐในการเนรเทศคนไปซูดานเนี่ยอาจจะเป็นการที่สหรัฐทำผิดไม่ได้ทำตามคำวินิจฉัยศาลคือไอ้ไอ้ concept เนรเทศคนแล้วไม่ได้เนรเทศกลับประเทศเดิมของเขาเนี่ยนะมันเป็นบ้าอะไรนักหนาของรัฐบาลทรัมป์วะคุณจะเนรเทศคนคุณก็ส่งเขากลับประเทศเดิม มาจากเวเนก็ส่งกลับเวเน มาจากอัฟกานก็ส่งจากอัฟกาน มาจากไทยก็ส่งกลับไทย นี่มาจากพม่าส่งไปซูดานอ่ะผู้พิพากษาชื่อไบรอันเมอร์ฟี่นะฮะบอกว่า migrant ที่ถูกส่งตัวไปประเทศที่สามเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้รับความเป็นธรรม Immigration attorney said flight carrying dozen people citizen พลเมืองจากพม่าและเวียดนามเนี่ยผมเตือนคนทุกคนนะฮะที่คิดว่าอยู่ในสหรัฐแล้วถึงเวลาอย่างมากก็ถูกส่งตัวกลับเนี่ยผมย้ำอีกครั้งนะฮะคุณไม่เข้าใจว่าไอ้ immigration ของสหรัฐเนี่ยมันซาดิสขนาดไหน อันนี้ผมย้ำเลยนะ หลายรอบแล้วนะ อเมริกามันไม่ใช่ประเทศปกติ อเมริกาเขาถือว่าคนซึ่งไม่ได้เป็นคนที่ถือสัญชาติเนี่ยคือมนุษย์ต่างดาว เขาเรียกว่าเอเลี่ยน มันไม่ได้เป็นความบังเอิญที่คำนี้มันเป็นคำที่คนอเมริกันเรียกโดยติดปาก คนที่ไม่ถือสัญชาติคือเอเลี่ยนเท่านั้น และเวลาเขาจะส่งกลับเอเลี่ยนเนี่ยต่อให้ไม่ควรแต่ว่าอำนาจของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ และอำนาจของหน่วยงาน Immigration and Customs Enforcement เนี่ยเขามีในการที่จะเอาตัวคุณเนี่ยส่งไปประเทศอื่น ไม่ได้พูดเล่น และที่ผมเห็นทุกครั้งผมยิ่งรู้สึกไอ้ห่ามันมันแย่จริงๆ แล้วมันเหิมมันเหิมเกริม แต่ศาลก็บล็อกไม่ได้กว่าศาลจะบล็อกส่งไปแล้ว ชาวฮิสแปนิกอเมริกันซึ่งอยู่แล้วเอกสารไม่ครบเนี่ยพอมีรอยสักเหมือนเทรนเดออารากัวเนี่ยถูกส่งไม่ใช่กลับเวเนซุเอลาถูกส่งไปเอลซัลวาดอร์นอนเรือนจำเอลซัลวาดอร์คนพม่าและคนเวียดนามเนี่ย อยู่ในอเมริกาที่อยู่อย่างไม่มีเอกสารอย่างถูกต้องเนี่ยถูกส่งตัวไม่ใช่กลับพม่าและกลับเวียดนาม ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วถูกส่งตัวกลับพม่าและเวียดนามเผลอๆดีกว่า เขาไม่ส่งกลับพม่าและเวียดนาม พอเอกสารไม่ครบ ไม่มีวีซ่าเขาส่งไปซูดาน เขาส่งไปประเทศซึ่งลำบากกว่าประเทศเดิม ซึ่งคุณพยายามหลบลี้ภัยด้วยซ้ำไป คือประเทศอื่นเขาไม่ทำอย่างนี้ แต่นี่คืออเมริกา นี่คือความโหดร้ายของหน่วยงาน immigration เขาซาดิสจริง และยิ่งเป็นรัฐบาลทรัมป์ยิ่งไม่สนใจใยดีที่จะช่วย เพราะฉะนั้นงานนี้ปัญหาคือจู่ๆคุณเอาคนพม่าและเวียดนามเนี่ยถ้าคุณส่งเขาขึ้นเครื่องกลับพม่าและเวียดนามมันจะเป็นหลักการในประเทศขั้นพื้นฐาน ซึ่งพอที่จะเข้าใจได้ หนีมาจากประเทศไหนก็ไปประเทศนั้น ซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าหลบลี้ภัยสงครามจริงๆอะไรเงี้ยก็ไม่ควรส่งกลับอยู่แล้ว แต่ว่าสมมติว่าจะส่งกลับ คุณส่งไปประเทศที่ สาม ที่เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนากว่า แล้วก็มีชีวิตซึ่งลำบากยิ่งกว่า และเผลอๆอันตรายกว่าเนี่ยนะคุณส่งไปซูดานใต้เนี่ยนะคุณบ้าเปล่าคุณส่งเขาขึ้นเครื่องไปพม่าและเวียดนามดิ ต่อให้เขาลี้ภัยจากพม่าและเวียดนามนะผมรับรอง ถ้าให้เขาเลือกนะฮะเขาเลือกกลับพม่าและเวียดนามเขาไม่เลือกไปซูดานนะอันนี้แย่มาก อันนี้แย่จริงๆอันนี้เหมือนกับที่ลี้ภัยเวเนซุเอลาแล้วส่งไปเรือนจำที่เอลซัลวาดอร์ส่งกลับเวเนซุเอลาดีกว่า เนี่ย Justice Department lawyer ทนายของกระทรวงยุติธรรมเอลานัสเปเรสเขาบอกว่า one of the migrants who is Burmese had had been returned to Myanmar, not Sudan อ่ะเขาปฏิเสธแต่ศาลบอกว่าส่งกลับซูดาน บี บี ซี ก็บอกส่งกลับซูดาน ศาลบอกว่าต้องมาขึ้นศาลก่อนไม่ใช่ส่งกลับไปเลยโดยที่ยังไม่รับการอนุญาต แต่ว่าศาลสูงเขาไม่ได้นั่นด้วยไงคราวนี้นอกเหนือไปจากนั้นมันมีแผนการของรัฐบาลสหรัฐที่จะส่งคนไปลิเบียด้วย คือเขาเลือกแต่ละประเทศเนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีนโยบายที่จะเลือกให้ผู้ซึ่งจะอยู่อย่างไม่มีเอกสารเนี่ยไม่มีวีซ่าเนี่ยมีความเข็ด มีอีกคนหนึ่งซึ่งมาจากเวียดนามเนี่ย Vietnamese man นะฮะ identify ชื่อย่อว่า ที ที พี เป็นคนเวียดนามเนี่ยอยู่ในชะตากรรมเดียวกันกับคนพม่าเมื่อกี้นี้ คู่สมรสของชาวเวียดนามคนนี้เนี่ยเขาส่งข้อมูลไปให้กับทนาย ว่ามีคนทั้งหมด สิบ คนนะครับที่อาจจะเจอชะตากรรมเดียวกันในการถูกส่งตัวไปประเทศที่ สาม ในที่นี้คือมีคนที่มาจากลาว ปากีสถาน ไทยแลนด์ เม็กซิโก ตามที่รอยเตอร์รายงาน ผมไม่ได้พูดเล่นเวลาผมเตือนคนไทยเรื่องนี้ issue ก็คือว่าไอ้ immigration ที่นู่นเนี่ยมันประสาทรับประทาน Earlier this month, Rwanda confirmed it was in the early stage of talks with the U S while Benin, Angola, Equatorial Guinea, Eswatini ชื่อประเทศอะไรนะเนี่ย ชื่อใหม่อะเนี่ย และ Moldova have all been named in media reports. Uh, South Sudan deportation case is the latest constitutional clash between equally powerful branches. เห็นสีแดงไหมฮะ นั่นคือประเทศเอสวาทีนีนอกเหนือจากเอสวาทีนีเนี่ยมีเบนิน มีแองโกลา มีเอกวาทอเรียลกินี แล้วก็มีซูดานใต้ แล้วก็มีลิเบีย อันนี้ผมย้ำให้ประเด็นนี้ให้คนไทยเข้าใจนิดนึงก็คือว่ามันมีทัศนคติผิดๆที่ไปมองว่าเหมือนกับว่าพออยู่ในสหรัฐอเมริกาอย่างไม่มีวีซ่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับ การนิรโทษกรรมย้อนหลังเปรียบเสมือนที่อดีตประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนเคยให้ คือคนซึ่งเคยเป็นโรบินฮูดคืออยู่อย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ยกตัวอย่างทำงานล้างจานในร้านอาหารเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่ประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะทอดสะพานไปสู่ฐานเสียงของผู้ซึ่งเป็นผู้ซึ่งเคยอพยพเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และเขาก็ใช้วิธีการในการที่จะมอบโอกาสในการทำเรื่องขอใบเขียวได้ การให้นิรโทษกรรมย้อนหลังในลักษณะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย แต่มันเกิดขึ้นในยุคนั้นในยุคเรแกนที่เรแกนเนี่ยต้องการเป็น Unity President แล้วก็ต้องการขยายฐานเสียงให้ Republican ด้วย เพราะฉะนั้น illegal immigrant หรือคนซึ่งอพยพย้ายถิ่นฐานเข้าไปอยู่ในสหรัฐอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยแล้วก็อยู่เกินวีซ่าแล้วก็กะอยู่ยาวไปเรื่อยๆ ก็เลยได้นิรโทษกรรมย้อนหลังก็เลยมีสิทธิ์ในการทำเรื่องขอใบเขียวนะฮะและเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไปเรื่อยๆอยู่ไปสักพักก็ทำเรื่องขอสัญชาติ ทัศนคติที่คุณจะเป็นโรบินฮูดในวันนี้ แล้วจะได้นิรโทษกรรมย้อนหลังในแบบนั้น เป็นทัศนคติของคนโง่งี่เง่า และไม่เข้าใจข้อเท็จจริง ไม่มีอีกแล้ว ที่จะมีการนิรโทษกรรมย้อนหลังแบบนั้นอย่างที่เรแกนได้ทำแต่ที่มีแน่ๆเนี่ยนะฮะก็คืออเมริกาเนี่ยเขาเจรจาข้อตกลง ผมสร้างความตื่นเต้นให้กับบรรดาโรบินฮูดที่อยู่ที่สหรัฐนะครับ มีให้เลือกนะฮะ คุณไม่ได้เลือกประเทศไทยเพราะคุณไม่ได้กลับมาเมืองไทยฮะเขาไม่ส่งคุณกลับไทยฮะคุณไม่โชคดีขนาดนั้นแหละฮะ คุณตั้งใจอยู่ในสหรัฐโดยที่วีซ่าหมดแล้วคุณอยู่ต่อนะฮะ มีให้เลือกครับเบนิน แองโกลา เอกวาทอเรียลกินี เอสวาตินี ถ้าโชคดีอ่ะ ถ้าโชคดีนะ ได้ไปลิเบีย ถ้าโชคดีกว่านั้นได้ไปซูดาน ไปลิเบียคุณอาจได้เจอลูกของกาดาฟีซึ่งเดี๋ยวจะกลับมาเป็นผู้นำทบทวนอีกครั้งนะฮะสำหรับคนไทยไม่ใช่แค่คนไทยนะคนเวียดนามคนลาวคนปากีคนถ้าคุณอยู่ในสหรัฐแล้วก็วีซ่าหมดแล้วคุณดันไม่กลับแล้วถ้าเขารวบตัวคุณได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ ไอซ์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ ดี เอช เอส เนี่ยเขาไม่สมควรนะแต่เขามีสิทธิ์โดยที่เขาไม่สนคำสั่งศาลเขาสามารถเอาคุณขึ้นเครื่องบินแล้วก็ส่งไปที่เบนินแองโกลาเอกวาทอเรียลกินีเอสวาตินีแล้วก็ซูดานใต้แล้วก็ลิเบีย This is not a joke. It's not a warning นะฮะปลื้ม don't do warning. ปลื้ม doesn't do warning. I do spoilers. This is a spoiler. เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะฮะ บรรดาโรบินฮูด You are going to either Benin, Angola, Equatorial Guinea, Eswatini, maybe South Sudan, or maybe worst case Libya. But at least it's not Central African Republic หรือ Haiti ที่เป็น failed state ผมไม่ได้พูดเล่นเวลาผมพูดอะไรพวกนี้นะ คือทัศนคติของคนไทยซึ่งในจำนวนหนึ่งอ่ะมองผิดๆว่าประเทศไทยเป็น failed state อ่ะผมรู้สึกว่าคุณจะต้องเจอ failed state ของจริงอ่ะคุณถึงเข้าใจอ่ะ There are actual failed states in this world นะฮะการรู้สึก fail มันคือภาษาไทยนะฮะมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า you're just a little bit disappointed เพราะฉะนั้นก็มีให้เลือกนะฮะโอเค